ดีค่ะพี่น้องคนไทยชาวไทยทั่วโลกพี่น้องคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยพี่น้องที่หน้าซีบล็อกทุกท่านขอกราบสวัสดีคณะรัฐบาลทีมงานท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและก็องคมนตรีหัวหน้ายุทธศาสตร์ยี่สิบปีกราบสวัสดีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและก็ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคแล้วขอกราบสวัสดีนะฮะทั้งพี่น้อง ทหารทหารทุกท่านแล้ว <laughs> แล้วก็รองนายกรัฐมนตรีก็พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะฮะแล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทหารทุกท่านที่ปฏิบัติตามตะเข็บชายแดนแล้วก็ทั้งพี่น้อง ทหารพรานนะพี่น้องตำรวจน้ำดีทุกท่านทุกคนนะฮะแล้วก็กราบนมัสการพระคุณเจ้าหลายวัดหลายรูปด้วยนะคะตอนนี้ก็ แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทั้งสิบมลรัฐทั้งสิบเอ็ดสถานีที่ทำการถ่ายทอดสดและเกี่ยวลิงก์นะคะสิบสถานีสิบเอ็ดสถานีจริงสิบสอง สิบสามสถานีอยู่แล้วค่ะนะ <laughs> แต่ปะแต่ก็ เหลือแค่นี้ก็ดีนะมันจ้อมดีนะมันต้อมดีวันนี้นักรบร่วมอำนาจก็มาสัญจรมลรัฐที่เก้านะภาคใต้ตอนล่าง เรามาดูกันนะคะว่ามีใครค่ะโอ้โหมีละหนึ่งพันกว่าคนค่ะ <laughs> ภาคใต้ก็จะมีคุณลุงตาแจ้งนะแล้วก็คุณลุงอัดนะแล้วก็คุณป้าจิมมี่ แล้วก็ คุณคุณพี่โหระพาป้าหญิงนะป้าหญิงแล้วก็อาจารย์กัมมี่ คุณติ๊กนะ ตามไปด้วยคุณฟ้าใส คุณป้อมคุณพี่ป้อม คุณลุงไฝ นะ แล้วก็ มีใครอาจารย์กัมมี่พูดแล้วนะแล้วก็ คนสุดท้องน้องสุดท้ายคุณพี่ป้อมมาด้วยนะฮะวันนี้คนสุดท้องน้องสุดท้ายก็คือน้องต้นหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี ค่ะ คุณป้าดอกแก้ว
สวัสดีครับ ท่านครับสวัสดีครับ
นะคะวันนี้เราก็มาเจอกันอีกนะ <laughs> ข่าวข่าวไม่มีใครเดี๋ยวนี้นะวันนี้ก็มีข้อมูลหลังไมค์หลายเรื่องเกี่ยวกับคอมมิวนิสต์นะ <laughs> ในประเทศไทยก็มีคอมมิวนิสต์มาตั้งนานแล้ววันนี้เรามาดูกันเลยค่ะว่าข่าวแต่ละข่าวตอนนี้ไม่กล้าค่ะคุณ ข่าวดิฉันก็บอกแล้วว่าวันนี้นะจะอ่านเกี่ยวกับมรดกนะที่นะ ที่คอมมิวนิสต์นะสองสี่เจ็ดห้าที่ปล้นอำนาจไปนะ <laughs> ไปตั้งกษัตริย์ขึ้นมาสถาปนากษัตริย์ขึ้นมาเองแล้วตอนนี้บอกว่าดิฉันก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับว่าวันนี้นะวันตายของน้องบุ้งน้องอะไรของของเขาก็ไม่รู้นั่นแหละค่ะ นะโอดควรร้องห่มร้องไห้กันนั่นแหละแต่คุณมานั่งดูดิฉันก็ไปอ่านคอมเมนต์คุณประชาชนเข้าใจเยอะค่ะคุณ นะแต่เขาเหมือนกับรู้สึกว่าอายอ่ะ นะแล้วก็ YouTube ต่างๆสารพัดคุณนะเป็นข่าวเตโจมไอ้ข่าวนี้เอาออกมานะไอ้เอ๋อค่ะคุณนะเอากษัตริย์ขนาดว่านะคนดียังยังขนาดนี้แล้วมึงเอาคนไม่เต็มบาทเนี่ยมาบริหารประเทศอะไรมันจะเกิดขึ้น นะ <laughs> <laughs> มีการโฆษณาไอ้เอ๋อนะ กษัตริย์ปลอมน้องนุ้ยแต่รู้อยู่แต่ว่าอาจจะเป็นเขาที่องค์กรเขาส่งมาอันนี้ก็ไม่อยากตีเยอะเพราะอะไรเพราะต้องเอาระบบมันไว้อยู่ ถ้าเอาระบบมันไว้ไม่ได้ก็ไม่สามารถเข้าถึง เห็นไหมเขาจับยกตัวอย่างเขาจับไอ้ธรรมนัสอ่ะใช่ไหมฮะไว้อยู่ที่ข่าวเนี่ยโอ้ตีข่าวแต่เข้าไปอ่านจริงๆนะก็เอามันจับมัน ธรรมนัสก็บอกว่าอ่าอ่าไปหาป้าป้า <laughs> ป้าก็คืออีทางหรือเปล่าใช่ไหมป้าเอากุญแจห้องให้เนี่ยป้าตรงไหนละป้ามึงอ่ะ ฮะไอ้ธรรมนัส นะแล้วเป็นรัฐมนตรีนะอ่าชื่อเสียงไม่ดังเพราะเพราะต้องเอาตำแหน่งปอกคอไว้ให้มึงก่อน นะไม่อย่างนั้นมึงเออมึงมึงเออเพราะอย่างนั้นทำไม่ได้ค่ะคุณนะต้องเข้าไปวางหมากไว้ เอามันนะจับมันนะพงไอ้ดงยามึงไปตรงไหนดงยาขืนมึงอะไปไหนล่ะใช่ไหมล่ะ ยาขืนยาจางมึงอะไปไหนอะ ใช่ไหมแต่ละคนน่ะไปเออ <laughs> นะต่อเปิดสัตว์ไอ้เมื่อก่อนนะป้าป้าหูนะอยู่รัฐห้าลูกน้องมึงหรือตัวมึงกูก็ไม่ทราบนะเขียนมาด่ากูอีสารพัดอีใช่ไหม อ่าตอนเนี้ยเป็นไงนะ คือต้องเอามันคือเอามันจับมันก็เหมือนกันนะตอนนี้นะฮะ โอ้โหนะตอนนี้จะชิงไพ่ชิงดำชิงแดงกันโอ้สารพัดเขา <laughs> นะ ต่อไปนี้ก็นะเนี่ยเจ๊กคอมมิวนิสต์อ่ะเจ๊กคอมมิวนิสต์ก็เห็นไหมที่มันอยู่รัฐสองอ่ะมาแอบอยู่โพสเข้าไปโพสหน่อยฮะเมื่อเช้าที่บอกว่า อ่าเข้าไปหาคุณป้าอะไรที่อยู่ไต้หวันคุณป้าคุณอ่าคุณพี่ยุพามันก็อยู่ที่ไต้หวันนะ โอ้โหไปเขียนเอาไปส่งไลน์ให้เขานะ อ่าตาสว่างได้แล้วค่ะนะตาสว่างได้แล้วค่ะนะว่าอ่าดอกแก้วมันหลอกลวงเฮ้ย ผิดมั้งนะถ้าว่าดอกแก้วหลอกลวงนี่ผิดไปแล้ว นะ ไม่ผิดนะอันนี้คือคอมมิวนิสต์บอกให้ด้วยว่าที่จริงไม่อยากจะพูดหรอกนะแต่จะพูดว่าบางคนพี่น้องบางคนยังไม่เข้าใจนะคุณ นะ คุณฟังให้ดีและแชร์คลิปไปแล้วก็อธิบายให้ฟังดิฉันเป็นคนก่อตั้งตรงนี้ขึ้นมาก่อนดิฉันต่อสู้ตรงนี้มาสิบกว่าปี ไม่ได้ทำงานเพื่อเห็นแก่เงิน เพราะการกดขี่ดิฉันก็ถูกกดขี่มาหลายหลายอย่างคุณนะในในเวทีนะอ่างนวลนางในอ่างน้ำดิฉันก็เคยผ่านมาแล้วชีวิตนะแต่ดิฉันก็อยู่ตรงนั้นแต่ดิฉันก็เป็นคนมีการศึกษาก็เลยศึกษามาแต่ละที่ต้องเกาะชีวิตของฝรั่งออกมาต่างประเทศเพื่อมาศึกษาต่อ นะแล้วมาทำงานแล้วบ้านเราเราอยู่ได้มาทำงานจนหลังขดหลังแข็งดิฉันจะรวยได้ไง นะทั้งบ้าน ทุกคนรอกินเงินเดือนไม่พอใช้นะกู้หนี้ยืมสินวุ่นวะวุ่นวายสารพัด ขนไปเท่าไหร่ก็หมดนะไปเจอใส่คนยากคนจนไปหมดค่ะคุณมีเท่าไหร่ก็หมด นะมันยังว่าดิฉันมาหลอกลวงไปหลอกลวงยังไงนะจะอธิบายให้ฟัง นะ เป็นคนจัดตั้งสถานีตรงนี้ตรงมาออกความคิดเมื่อคนบริจาคมาเยอะดิฉันจะเอามาไว้ทำไม ใช่ไหมเงินเป็นล้านล้านคุณดิฉันเอามาเสร็จปุ๊บถ้าเกิดมีปัญหาใช่ไหมดิฉันมาประกาศแต่ว่าขบวนการนี้เป็นขบวนการค้ายาที่มา มาปะปนอยู่ในเราตอนแรกเราก็ไม่รู้นะเขาเป็นใครมาจากไหนเพราะเราปิดหน้าเล่นหลังจากเปิดหน้าเล่นเราถึงจะรู้ว่าเขาเป็นใคร นะเจ๊กจีนหินแห่เราตีมาตลอด แล้วผลสุดท้ายคนไทยบอกว่ามาต่อสู้อยากเปลี่ยนแปลงแล้วคนมึงไม่กี่คนที่มึงต้อนไปน่ะแล้วถามไปไหนละทีมงานมึงไปไหนหมดกูเห็นมีสี่ห้าคนขึ้นไปบนฐานนั่นน่ะ นะฐานทหารก็ขอบริจาค บริจาคให้ไปคุณรู้ไหม ปลาร้าเป็นปิ๊บปิ๊บทหารเคยกินปลาร้าอ่ะหมูเป็นตัวตัว รองเท้าไม่ว่าเป็นรองเท้าผ้าใบรองเท้าเอ่อรองเท้าเอ่อ เอ่อรองเท้าคอมแบทนะรองเท้าไอเขาเรียกว่ารองเท้าคอมแบทก็ไม่ใช่เป็นมันเป็นของอวานะคะ ซื้อไปทีเท่าไหร่เป็นความคิดของใคร นะไปโกหกยังไงถ้าไอ้ฉันเงินเป็นล้านล้านสิบกว่าล้านคุณ นะเอาขึ้นให้ไปไปสร้างฐานเห็นทหารลำบาก แล้วฉันไม่คิดก็ฉันไม่คิดว่าเขาเป็นคนเอ่อคนในทหารกรมทหารแต่สรุปแล้วเมื่อสร้างขึ้นมาเสร็จปุ๊บทหารหน้าเท่าสองนิ้วเราก็ไม่เคยเห็นแล้วชื่อเราเหมือนกันเอาขึ้นไปปุ๊บมาพอขึ้นไปพอนี้ไปปุ๊บก็รีบเอาแก้ลงมานะแต่อยากได้ของกินนะแต่เราสนับสนุนเต็มที่ไม่ว่าเพราะอะไรเพราะการอดอยากการเราอยากไปรู้ข้อมูลว่าการขึ้นไปอยู่ด่านเพราะไอ้ตะเข็บชายแดนข้างบนน่ะ นะขบวนการคุณมันมีหลายหลายอย่างสลับซับซ้อนแต่ละอย่างก็เป็นระดับเจ้านาย เพราะอะไรคนเห็นเห็นน้ำ เม็ดเงินเห็นแล้วก็น้ำลายไหลไม่ว่าจะเป็นบุหรี่เถื่อน ผู้หญิงนะคะประเวณีผู้หญิงบ้านนอกนะขึ้นไปบนฐานหลายๆแบบผู้หญิงแถวกันพวกนั้นอ่ะก็หากินกันกันตามภาษานะเพราะคนผู้ชายก็ห่างไกลเมียนะแล้วก็สังคมต่างๆนะร้านอะไรร้านไอ้เขาเรียกว่าร้านอะไรหมูจิ้มจุ่มหมูกระทงกระทะนะอ่าอ่าซาบงซาบูอะไรไม่รู้นะคะนะหมาลงหมาล่าเนี่ยไอ้ไอ้จิ้มจุ่มอะไรพวกเนี้ยนะที่เขาไปสร้างก็เป็นสิ่งยั่วยวน เพราะต้องเขตทหารอยู่ที่ไหนก็ขึ้นไปตรงนั้นเราก็คิดว่าเขามาช่วยเรา แต่สภาพความเป็นอยู่ของทหารก็น่าสงสารใช่ไหม แล้วก็เกิดความว่าเออในใจเออเราจะเอามาทำไมเมื่อประกาศขึ้นมาแล้วแล้วก็เรียกมาเอาแต่ไม่ใช่ค่ะโดยการผ่านบัญชีเราก็ผ่านมาหลายคนแล้วคุณนะผ่านจากคนที่เก็บคนนั้นคนนี้เอาช่วยบริจาคกันไปเนี่ยเยอะมาก นะ เยอะมากเลยเราเราส่งเอาเราเอาเราส่งให้ไปส่งผ่านเนี่ยแต่คนเหล่านี้ไม่ได้คิดเลย คือมากอบโกยและหวังผลประโยชน์แล้วก็มาเกาะกระแสดิฉันปุ๊บเนี่ยแล้วจ้างแต่ละสถานีออกไปเนี่ยใช้เงินเป็นมหาศาลอันนี้แล้วแล้วแต่กระเป๋าของมันเอง แต่มาล้มคนอย่างดิฉันล้มไม่ได้เพราะดิฉันไม่ได้ก้มหัวให้กับนักการเมือง แล้วก็ไม่ใช่เจ๊กคอมมิวนิสต์และก็ไม่ใช่คนชายขอบ นะแต่งานนี้ดิฉันจะต้อง ลื้อขึ้นมาแน่นอนนะ รอจนกว่าถึงวันนั้นดิฉันจะไปรอรอขึ้นมาว่านะลูกก็เป็นข้าราชการนะกำลังบรรจุใหม่คิดให้ดีนะนางหมูหรือว่านางจวนลันจวนเนี่ยนะคิดให้ดี นะคิดจะมาต่อต้านคิดจะบอกว่านางดอกแก้วนี่มาหลอกลวงนะรองเท้าเป็นเท่าไหร่ เสื้อกันหนาวเป็นพันพันผืนนะขอบริจาคจากเพื่อนเพื่อนพี่น้องในหน้าซีบอกทั้งหน้าไม้และหลังไม้ เขาช่วยไปปลาร้าเป็นปิ๊บปิ๊บหมูเป็นตัวตัวเงินเป็นล้านล้านแต่คุณเป็นผู้บริหารแล้วคุณเอาเงินไปบริหารแทนไปส่งเสียลูกคุณเรียนหมดเลยจนได้รับปริญญา แล้วคุณมาอ้างได้ยังไงว่าดิฉันไปหลอกลวงคุณได้ยังไง เขาตามเพจพวกคุณนะจะบอกให้ตอนนี้เรามีการตามเพจนะเขารู้หมดนะจะบอกให้บอกไว้ด้วยว่าเตือนไว้เตือนไว้ซะ เขาตามพวกคุณแล้ว เขาส่งข้อมูลมาให้นะฮะ แค่ประกาศแค่วันเดียวเรียบร้อยจบ แค่นั้นค่ะ ขมลตรีส่งมาเขารู้หมดค่ะว่าคุณเป็นใครมาจากไหนที่จริงดิฉันไม่อยากจะไปนี่หรอกนะแต่ต้องอธิบายก่อนบอกว่านางดอกแก้วหลอกลวงตรงไหนเงินเป็นล้านล้านบัญชีก็บุษบงจำปา เป็นนางดอกแก้วที่ไหนล่ะ ใช่ไหม คิดก่อนทำไม่ใช่ทำก่อนคิดนะคะคุณ นะ แล้วคุณไปเกาะกลุ่มคนแค่ไม่กี่คนแล้วคุณจะเอาทหารเป็นกองพันแล้วความผิดของคุณมีเท่าไหร่ จะไม่มาเกาะกระแสเขากินแต่ผลสุดท้ายปาดหน้าไหนละชื่อสหรัฐไทยมีตรงไหน ใช่ไหมแล้วยังไม่ปลอมมากลับมาโจมตีเขาอีกปลอมตัวเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเป็นพรรคก้าวไกลนะปลอมตัวเข้ามาเหมือนกับจะมาบังคับผลสุดท้ายกะกะรวบรัดตัดตอนจะมาตั้งเงินเดือนให้ดิฉันดิฉันไม่ได้มากินเงินเดือนพวกคุณ นะ ดิฉันมาทำงานรับใช้ชาติไม่ได้มารับใช้พวกคุณ แต่คุณเข้ามาเนี่ยเสนอเห็นไหมไอ้ไอ้คนรัฐสองก็เป็นเจ๊กคุณ จีนชัดๆผมเกลียดคอร์รัปชันแต่มึงคอร์รัปชันเสียเองเจ้าของโรงสี ใช่ไหมเนี่ยนี่คือการที่ว่าเรามาทำตรงเนี้ยนะ ไปเห็นเขาส่งข้อมูลไปส่งแต่ละคนน่ะจนเขาเอาส่งมาให้เราดูว่า คนประเภทนี้เอาไว้เอาไว้อีกหรือ นะเอาไว้ในแผ่นดินนี่อีกหรือ แถวนั้นนะชายขอบทั้งนั้นคุณเข้ามาแล้วก็มาตัก ลงหลักปักฐานส่งลูกไปเรียนระดับค่ะคุณมหาลัยแม่ฟ้าหลวงอ่าอีกคนก็จบนะระดับมหาลัยอะไรอ่านู่นน่ะทางโคราชอ่ะมมสทหรืออะไรนะ อ่ะระดับในจบถึงไปอ่าเป็นวิศวะ ใช่ไหม คิดว่าจะมาช่วยแต่เปล่าค่ะคุณขบวนการทั้งหมดต้องมีการเชื่อมโยงกันทั้งหมดสายยา นะ ฉันไม่ค้าหรอกค่ะนะเห็นไหมดิฉันมาทำงานกี่ปีกี่ชาติดิฉันมีเงินมีบ้านสวยหรูอย่างเขาไหมเขามีฟาร์มวัวฟาร์มไก่เพราะเขาเป็นแม่ค้าเขาสามารถติดต่อทหารตำรวจได้ นะเอาไข่ส่งเข้าไปในค่าย หมูส่งให้ไปแต่เราเป็นผู้จ่ายตังค์ ปลาร้าเป็นปิ๊บปิ๊บคุณนะส่งเข้าไป คน ทหารเมื่อก่อนได้กินอยู่ดีกินดีเงินก็พวกเราเป็นคนบริจาคไปแล้วตรงไหนว่าเป็นของลุงเพชรตรงไหนเป็นของป้าจวนเป็นของป้าหมู อันไหนคะ คุณออกมากี่บาท คุณอย่ามาเล่นลิ้นกับดิฉันนะ จะบอกให้ดิฉันไม่ได้มาทำงานเพื่อดิฉันมาต้องการโกงไอ้เพศอยากได้หน้าไม่ใช่นะคะ โปรดโปรดรู้ไว้ซื้อด้วย นะหมดจ้างคนมาบล็อกสถงสถานีนะทุกอย่างสารพัด สาสารเลว อย่าลืมนะคุณเขาตามคุณทุกก้าวนะเวลาเนี้ย ป้าค่ะใช่ค่ะกระจายความรู้ที่ถูกต้องค่ะขอบคุณมากค่ะนะดิฉันบอกแล้วเนี่ยอ่ะ นะเดี๋ยวนะข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยนะทุกคนยังไม่รู้แต่ดิฉันเข้าไปในเพจอะที่เขาไอ้ที่เขาคอมเมนต์มาน่ะนะไปอ่านคุณบางทีขำกิ้ง เขาบอกว่าเรื่องอะไรกูจะออกไปลืมได้เออเขาเขาบอกว่าออกไปทำไมสู้กันในอ่าสู้กันในโทรศัพท์ไม่ดีเหรอ สู้กันในอินเทอร์เน็ตไม่ดีเหรอคุณดิฉันขำกิ้งเพราะดิฉันเคยบอกแล้วมีคนเดียวในประเทศไทยและในโลก ที่ต่อสู้กันทางไลน์ มาจัดม็อบในไลน์ มันก็จะเอาไปเลียนแบบผลสุดท้ายได้ผลไหมคุณก็ได้ผลเห็นไหมไปดูคอมเมนต์ <laughs> ที่เขาด่าพรรคเพื่อไทยพรรคสีส้ม บอกเลยสนั่นค่ะคุณ นะ นี่แหละค่ะนะ คือบางคนประชาชนคือไม่รู้เรื่องอะไรเลย ใช่ไหมอันนี้ดิฉันขออธิบายแล้วก็เอาความถูกต้องและความรู้ให้กับพวกคุณดิฉันไม่ได้เข้ามาเพื่อจะต้องมาต้องการ ต้องการความเป็นใหญ่ นะคือทุกคนในแผ่นดินต้องมีค่าเท่ากัน นะแม้ถึงแม้คุณจะเป็นคนต่างด้าวทำไมคุณไม่เจียมตัว คุณเข้ามาทำไมตรงนี้ บอกแล้วตรงนี้เป็นสถานที่ที่การต่อสู้ที่ถูกต้องตามกฎหมายดิฉันไม่ได้ไปสั่งให้